นี่ครับ เก็บมากินแล้วครับอะโวคาโดโรยผงชูรสหน่อย นี่ครับ ตักผงชูรสใส่ลงไป
อายิโนะโมะโต๊ะครับ
ตักผงชูรส ได้อะไรมากินข้าวนี้ หมูทอด ให้ดูดิ เก็บหมูทอดหน่อยครับ วันนี้มาตัดกิ่งอะโวคาโดครับ ดูครับ ตัดกิ่งอะโวคาโด ทับหัวซะเนาะ <laughs> ถ่ายอยู่เนี่ย ชูมือดิ ชูมือดิ <laughs> มาตัดกิ่งอะโวคาโดอยู่อิสราเอลครับ อยู่นานใกล้จะครบ 5 ปีแล้ว โอ้ ครบ 5 ปีแล้ว เหลืออีก 2-3 เดือนจะกลับบ้าน อยู่นานหลายเป็นบ้าแล้ว นี่ ตัดแล้วมันก็ลากมาทิ้งตรงกลางร่อง เอารถไถมาปั่น แล้วเขาเอารถไถมาปั่น เย็นละ
ใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว เมืองไทยกำลังโควิด
ใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว พอดีแล้ว ไปรับอันโควิดอยู่บ้าน
2 เดือน 3 เดือนได้กลับบ้าน
2-3 เดือนกลับบ้าน
ให้ลูกกระโดด
นะ ลองชิมให้เขาดูหน่อยดิ อร่อยเปล่า นี่เปล่า มันสุก สุกจนจะเน่าแล้วเนาะ ไหนลองกินดู นี่ครับ เก็บมากินแล้วครับอะโวคาโดโรยผงชูรสหน่อย นี่ครับ ตักผงชูรสใส่ลงไป
อายิโนะโมะโต๊ะครับ
ตักผงชูรสใส่ลงไปดิพี่ พักกินข้าวนะครับ ตักผงชูรสใส่ลงไป
ผงชูรสกับอะโวคาโดครับ
นี่มันถุงน้ำเปรี้ยวน้ำตาลใส่มานี่หว่า แล้วบอกผงชูรส โธ่ ผมก็นึกว่าผงชูรสโรยกิน <laughs> โอ้ ฟีบ้านะครับ เอา เป็นไงพี่ ผงชูรสโรย
สุดยอด
อร่อยไหม เอาแล้วไม่กินข้าวไหม
กิน
ได้อะไรมากินข้าวนี้ หมูทอด ให้ดูดิ เก็บหมูทอดหน่อย อร่อยไหมหมูทอดใครทอด
นี่อันนี้อร่อยกว่าเยอะ
ถูกก็หมูทอดเหมือนกัน เอออร่อย
อันนี้หมูทอดไม่มีน้ำพริกไม่มีอะไรเลย
นี่ครับ
จืด
กินข้าวครับ ทำงานพักกินข้าว อยู่อิสราเอลครับ นี่ครับอะโวคาโด โรยด้วยอายิโนโมโตะครับลองแซ่บนัว
แซ่บนัวไม่กลัวใครครับ
ครับ เอา นำเข้าไปไอ้
ลูกคักเลย อิ่มเลยนะเนี่ย
แล้วมันจะกินข้าวได้อยู่บ่วันนี้
ลูกเดียวนี่อิ่มเลยนะแค่ครึ่งลูกนะเนี่ยเนื้อมันนั่นดีนะ
โอ้ โห
ดูไว้ที่ไทยขายลูกละ80อยู่เนี่ยเตะทิ้งอย่างขยะ ขว้างทิ้งอย่างกับลูกเทนนิส ประเทศไทยหลับตาขายเอาโล่แล้วครับนี่อยู่นี่ครับเตะทิ้งเนี่ยดึกใส่ต้นยังได้เลยนี่นี่ดึกให้ดูนี่นี่
ใส่ไข่แพงโพด
เอ้ย
โรยผงชูรสหน่อยครับ ไปแล้วครับกินข้าวกันครับ